สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องต้นไม้สายลมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมอยากจะนำเสนอในส่วนของ ภาพต่างๆในวิดีโอชุดนี้นะครับ ให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ วิเคราะห์พิจารณาแล้วก็ตัดสินใจเองนะครับว่า ภาพที่เห็นนะครับ ว่ามัน เป็นลักษณะไหนนะครับ แล้วแต่มุมของคนที่จะมองนะครับภาพนะฮะแล้วก็คิดตามนะครับ โดยส่วนผมเองมองว่าในช่วงฤดูฝนเนี่ยมันจะมี การเจริญเติบโตการปลูกพืชผักการปลูก เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรของชาวเขานะครับว่าเขาปลูกข้าวโพดนะครับ ปลูกข้าวโพดแล้วก็ในขณะที่ก็จะมีการปลูกเป็นสวนยางพารานะครับแล้วก็จะมี ในส่วนของข้าวไร่แล้วก็ มีสวนนะครับไม่ว่าจะเป็น สวนส้มนะครับหรือว่า ผลไม้ต่างๆเช่นลำไยลิ้นจี่ก็แล้วแต่นะครับในส่วนที่เรามองเห็น ตามวิดีโอนี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่ที่เรามองจริงก็จะเป็น ไร่ข้าวโพดแล้วก็อาจจะเป็นข้าวไร่นะครับซึ่งสุดลูกหูลูกตานะครับที่สลับซับซ้อน ในส่วนของภูเขานั้นนะฮะส่วนไหนก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นไร่ข้าวโพดที่สวยงามนะครับ ถ้าเราจะมองกันในมุมของความสวยงามนะก็มันสวยงามจริงๆนะครับนะฮะในช่วงฤดูการเพาะปลูก ที่มีความสดเขียวของ ต้นไม้ใบหญ้าของข้าวโพดนะครับของทุ่งข้าวโพดที่สวยงามนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวหรือฤดูร้อนเนี่ย สิ่งที่เราเห็นตอนนี้กับตอนนั้นเนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ เราจะเห็นแต่ภูเขาที่มันมีแต่ดินเป็นภูเขาหัวโล้นนะครับ สีน้ำตาลนะครับ สลับซับซ้อนไปเป็น อย่างที่เราเห็นนะครับ สุดลูกหูลูกตานะครับ ก็เป็นความสวยงามที่ อย่างที่เราเห็นคืออาจจะมีการทำลายป่านะครับ ไปค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับพื้นที่บริเวณอย่างที่เราเห็นตอนนี้นะครับ ซึ่งมัน มองได้สองมุมนะฮะสองแง่สองมุมนะครับมองได้สองด้านนะครับ เป็นอาชีพที่ทาง ชนเผ่าทางชาวเขาเองก็ทำการเกษตรกันมาต่อเนื่องนะครับ เป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะครับแต่ผมมองว่าถ้ามีการควบคุมที่ดีนะครับ ไม่มีการรุกล้ำพื้นที่ป่ามากกว่านี้ หรือว่ามีการปลูกป่าเสริมเข้ามาให้มากกว่านี้นะครับมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีและก็สิ่งที่ควรจะทำ นะครับเพราะว่ามันเป็นป่าต้นน้ำที่ ควรจะมี การปลูกเสริมเพิ่มเติมนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยซึ่งเรามองว่าจะมีการทำลายล้าง นะฮะรุกพื้นที่ป่าเข้าไปในบริเวณในปริมาณที่กว้างมากนะครับ ซึ่งไม่มีการปลูกเสริมหรือทดแทนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาอย่างที่เราเห็นในแต่ละวันนี้ก็คืออาจจะมีเรื่องสภาพ ความแห้งแล้งนะครับสภาพของ น้ำป่าน้ำท่วมนะครับ นะเพราะว่าไม่มีต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ใหญ่มาปกคลุมหน้าดินนั่นเองนะครับทุกคน นะฮะซึ่งมันส่งผลกระทบมาต่อเนื่อง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมมองก็คือว่าแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนที่ จะเห็นแล้วก็จะวิเคราะห์ออกมานะครับ ซึ่งการแก้ไขปัญหาก็น่าจะทำได้ไม่ง่ายเลยนะครับ นอกจากมีการร่วมมือร่วมใจร่วมแรงกันนะครับทั้ง ฝั่ง ในส่วนของชาวเขาเองแล้วก็ในส่วนของ ภาครัฐนะครับ ซึ่งปัญหาตรงนี้เนี่ยอาจจะ ใช้เวลายาวนาน <coughs> แล้วก็มีการแก้ไขที่ค่อนข้างยากนะครับ ต้องเป็นระบบที่ดีแล้วมีการควบคุมมีการดูแลมีคนช่วยเหลือ อาชีพเสริมหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ นะ ฝากทุกคนไว้คิดนะครับว่า ป่าไม้ของเราเนี่ยร่อยหรอไปทุกวันนะครับถ้าเราไม่รักษาถ้าเราไม่ปลูกเสริมเพิ่มขึ้นมาเนี่ย อนาคตเนี่ย น่าจะเลวร้ายนะครับน่าจะหนักกว่าที่เป็นทุกวันนี้นะครับอย่างเช่นข่าวน้ำท่วมในแต่ละพื้นที่ นะครับซึ่งมีความรุนแรงมากขึ้นนะครับอย่างที่เราเห็น นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มันสวยงามนะครับสวยงามมากนะแต่ว่าในขณะเดียวกันก็เป็นความน่าสะพรึงกลัวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมนะครับก็ บางทีมีอะไรก็คอมเมนต์ลงมาได้นะครับเราอาจจะมีแนวทางหรือว่า มีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเข้ามารับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ